สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณ Kru Piyaporn อีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน่วยการเรียนรู้ที่หกเศษส่วนวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนักเรียนสามารถเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันโดยที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนได้ค่ะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันให้นักเรียนดูที่ตัวส่วนนะคะถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมีค่ามากกว่าเศษส่วนนั้นจะน้อยกว่านะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะนะคะ น้ำส้มเศษหนึ่งส่วนสองลิตรนะคะ น้ำฝรั่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตร และ น้ำสับปะรดเศษหนึ่งส่วนห้าลิตรนะคะ พิจารณาลำดับน้ำผลไม้ในโหลแก้วเหมือนเดิมนะคะ จะ น้ำส้มเศษหนึ่งส่วนสองลิตรมีปริมาตรมากกว่าน้ำฝรั่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรนะคะ หรือน้ำฝรั่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำส้มเศษหนึ่งส่วนสองลิตรนะคะโดยเราจะดูที่ถ้าตัวเศษเท่ากันนะคะตัวเศษคือเศษหนึ่งทั้งหมดนะคะเท่ากันให้เรามาดูที่ตัวส่วนถ้าตัวส่วนไหนมีค่าน้อยกว่าแสดงว่าเศษส่วนนั้นมากกว่านั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ น้ำส้มเศษหนึ่งส่วนสองลิตร น้ำฝรั่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรนะคะและน้ำสับปะรดเศษหนึ่งส่วนห้าลิตรค่ะ พิจารณาระดับน้ำผลไม้ในโหลแก้วเหมือนเดิมนะคะน้ำฝรั่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรมีปริมาตรมากกว่าน้ำสับปะรดเศษหนึ่งส่วนห้าลิตรนะคะนักเรียนสังเกตดูนะคะถ้าตัวเศษเท่ากันคือเศษหนึ่งเท่ากันเราให้เรามาดูที่ตัวส่วนค่ะถ้าตัวส่วนไหนมันน้อยกว่าแสดงว่าเศษส่วนนั้นมากกว่านะคะ หรือน้ำสับปะรดเศษหนึ่งส่วนห้าลิตรมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำฝรั่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สามค่ะเปรียบเทียบเศษสองส่วนสามกับเศษสองส่วนห้านะคะเศษสองส่วนสามสามารถแรงเงาได้ดังนี้ค่ะ และเศษสองส่วนห้าสามารถแรงเงาได้ดังนี้นะคะ เศษสองส่วนสามมากกว่าเศษสองส่วนห้านะคะเขียนแทนได้ด้วยเศษสองส่วนสามมากกว่าเศษสองส่วนห้านะคะ หรือเศษสองส่วนห้าน้อยกว่าเศษสองส่วนสามหรือเขียนแทนได้ด้วยเศษสองส่วนห้าน้อยกว่าเศษสองส่วนสามนะคะ เหมือนเดิมนะคะถ้าตัวเศษเท่ากันนั่นก็คือเศษสองเท่ากันให้เรามาดูที่ตัวส่วนนะคะถ้าส่วนไหนมีค่าน้อยแสดงว่าเศษส่วนนั้นมากกว่าค่ะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ เปรียบเทียบเศษสามส่วนหกกับเศษสามส่วนห้าในข้อนี้ตัวเศษเท่ากันนะคะ นั่นก็คือเศษสามนะคะ ให้เรามาดูที่ตัวส่วน ถ้าตัวส่วนไหนมีค่ามากกว่า แสดงว่าเศษส่วนนั้นมากกว่านั่นเองค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เศษสามส่วนหกแรงเงาได้ดังนี้นะคะ เศษสามส่วนห้าแรงเงาได้ดังนี้ค่ะ เศษสามส่วนหกน้อยกว่าเศษสามส่วนห้าหรือเขียนแทนได้ด้วยเศษสามส่วนหกน้อยกว่าเศษสามส่วนห้าค่ะ หรือเศษสามส่วนห้ามากกว่าเศษสามส่วนหกเขียนแทนได้ด้วยเศษสามส่วนห้ามากกว่าเศษสามส่วนหกนั่นเองค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ห้านะคะ เปรียบเทียบเศษสี่ส่วนแปดกับเศษสี่ส่วนห้านะคะ เนื่องจากเศษส่วนทั้งสองจำนวนมีตัวเศษที่เท่ากันนั่นก็คือเศษสี่นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาที่ตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนแปดมากกว่าห้า ถ้าแปดมากกว่าห้าแสดงว่าเป็นยังไงคะ เศษสี่ส่วนแปดนะคะ มีค่าน้อยกว่าเศษสี่ส่วนห้านั่นเองนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันให้นักเรียนดูที่ตัวส่วนอย่างที่คุณครูบอกนะคะ ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมีค่ามากกว่า แสดงว่าเศษส่วนนั้นน้อยกว่าค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่หกนะคะ เปรียบเทียบเศษเจ็ดส่วนสิบสองกับเศษเจ็ดส่วนสิบห้านะคะ เนื่องจากเศษส่วนทั้งสองจำนวนมีตัวเศษที่เท่ากันนั่นก็คือเศษเจ็ดนะคะ ให้พิจารณาที่ตัวส่วนค่ะ สิบสอง น้อยกว่า สิบห้า นะคะ แต่เมื่อเรามาทำเป็นเศษส่วนปั๊บนะคะ ดังนั้นเศษเจ็ดส่วนสิบสองจะมีค่ามากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบห้านะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากัน ให้เรามาดูที่ตัวส่วนค่ะ ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมีค่ามากกว่า แสดงว่าเศษส่วนนั้นน้อยกว่าค่ะ การเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาที่ตัวส่วนค่ะ ถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย ให้เขียนตัวเศษส่วนที่เรียงลำดับเศษส่วนจากเศษส่วนที่น้อยไปมากนะคะ ในทางเดียวกันค่ะ ถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปหามาก ให้เขียนเศษส่วนเรียงลำดับจากเศษส่วนที่ตัวส่วนมากไปน้อยนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ จากแผนภูมิสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า แผนภูมิแรกนะคะ สีชมพูค่ะ เศษสองส่วนสอง สีเหลือง เศษสองส่วนสาม แผนภูมิสีม่วงนะคะ เขียนได้ว่าเศษสองส่วนห้า แผนภูมิสีเขียว เขียนได้ว่าเศษสองส่วนเก้า และแผนภูมิสีน้ำตาลค่ะ สามารถเขียนได้ว่าเศษสองส่วนสิบนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันจากน้อยไปมาก นักเรียนจะสังเกตได้ว่ายิ่งตัวส่วนมากเท่าใดนะคะ เศษส่วนนั้นก็จะมีค่าน้อยลงน้อยลงนะคะ เมื่อเรียงลำดับจากน้อยไปมากจะเรียงได้ว่าเศษสองส่วนสิบนะคะ ตามด้วยเศษสองส่วนเก้า เศษสองส่วนห้า เศษสองส่วนสาม และเศษสองส่วนสองมีค่ามากที่สุดนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะเรียงลำดับเศษสามส่วนเจ็ดเศษสามส่วนห้าเศษสามส่วนสี่และเศษสามส่วนแปดจากมากไปหาน้อยนะคะเนื่องจากเศษส่วนทุกจำนวนมีตัวเศษที่เท่ากันนั่นก็คือเศษสามนั่นเองค่ะนะคะจึงเรียงลำดับเศษส่วนจากเศษส่วนที่ตัวส่วนที่น้อยไปหามากได้ดังนี้นะคะ เศษสามส่วนสี่ค่ะ เศษสามส่วนห้าเศษสามส่วนเจ็ดและเศษสามส่วนแปดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะเรียงลำดับเศษส่วนเศษเก้าส่วนเก้าเศษเก้าส่วนสิบสองเศษเก้าส่วนสิบแปดเศษเก้าส่วนสิบสี่และเศษเก้าส่วนสิบเจ็ดให้เรียงจากน้อยไปมากนะคะเนื่องจากเศษส่วนทุกจำนวนมีตัวเศษที่เท่ากันนั่นก็คือเศษเก้าเศษเก้าเท่ากันแล้วให้เรามาดูที่ตัวส่วนค่ะถ้าตัวส่วนไหนที่มีค่ามากแสดงว่าเศษส่วนนั้นมีค่าน้อยนั่นเองค่ะเราจะสามารถเรียงลำดับได้ว่า เศษเก้าส่วนสิบแปดตามด้วยเศษเก้าส่วนสิบเจ็ด เศษเก้าส่วนสิบสี่เศษเก้าส่วนสิบสองและ เศษเก้าส่วนเก้านะคะที่มีค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ